หนุ่มกรรชัยเปิดแชทลับฟิล์มรัฐภูมิจนทำเอาชาวเน็ตต่างคาดไม่ถึงต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นเดือดอย่างมากและดูเหมือนจะยิ่งโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นักร้องดีกรีอดีตพระเอกชื่อดังออกมายอมรับว่าในคลิปเสียงคือตนเองโดยได้กล่าวขอโทษหนุ่มกรรชัยที่อ้างชื่อในการขายงานพร้อมทั้งชี้แจงว่าไม่ใช่การตบทรัพย์พร้อมทั้งยังบอกอีกว่ามันคือคลิปเสียงที่มีการตัดต่อโดยเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้พูดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พร้อมทั้งเปิดแชทที่ตนเองได้คุยกับฟิล์มรัฐภูมิเนื่องจากมองว่าทั้งพัฒน์กิจอนงต้านโกงหรือกฤษอนงสุวรรณวงศ์และฟิล์มรัฐภูมิยังไม่ยอมรับความจริงซึ่งทางหนุ่มยังบอกอีกว่าตนจะนวดไปเรื่อยๆจนกว่าทั้งคู่จะยอมรับผู้ใหญ่ครับวันหลังขอเวลาเพิ่มเพิ่มหน่อยครับจะได้เปิดยาวๆเลยมันจะได้ไม่ต้องมีคนมาอ้างเนี่ยตัดต่อเนาะบางทีถ้ามีเวลาเพิ่มผมจะเปิดยาวเลยให้โลกมันรู้ไปเลยนอกจากนี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยยังเปิดข้อความที่ฟิล์มส่งมาให้อีกในเวลา 10:56 น.ของวันที่ 9 เดือน 10 ว่าวันนี้พี่หนุ่มสะดวกกี่โมงครับฝ่ายข้อมูลพร้อมครับทางด้านหนุ่มกรรชัยตอบว่าทางด้านหนุ่มกรรชัยบอกว่าวันศุกร์มาคุยกันได้ไหมซึ่งทางฟิล์มบอกว่าศุกร์ผมมีบินไปจีนครับนี่จะกลับวันอาทิตย์สิ่งที่ฟิล์มส่งมาเนี่ยมันคือการบอกว่าทางฝั่งของบอสพอเนี่ยทำไม่ถูกมีข้อมูลทั้งหมดที่เก็บมาเอาแค่นี้ก่อนนวดไปเรื่อยๆถ้ายังปวดเนื้อปวดตัวอยู่พี่นวดให้เรื่อยๆจนกว่าจะออกมายอมรับความจริงพี่ต้องการแค่นั้นแหละนะทั้งสองคนกฤษอนงค์ทั้งฟิล์มเป็นต้น